สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้เนาะจ้ะอยู่กับหมูเนาะจ้ะขอต้อนรับแตงนะคะ <laughs> ได้เมนูทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษเนาะจ้ะอันนี้แม่ค่ะเพิ่นรับประกันว่าทุเรียนภูเขาไฟแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มากับบรรยากาศทุ่งนายามเย็นเนาะจัดเลยแตงให้เพื่อน
<laughs> ก่อนเลยนะ
มี <laughs> คนมาวิ่งออกกำลังกายด้วย
ใช่ค่ะ
หมวยหมวยทำข้าวเหนียวไอ้นี่เองข้าวเหนียวมูนเอง แต่ว่าเมื่อกี้กินข้าวมาก็เลย เอามาลองชิมดูคนละคนละภูเนาะใส่ข้าวเหนียวแซ่บๆน้ำกันจ้าอืมข้าวเหนียวข้าวมันจังมันไม่เห็น
อืม หมอน
มันมันออกจากฟิล์มไง
พูดพูดเรื่องอะไรอันนี้ก่อนอร่อยเนาะ
ถ้าเทียบอันนี้เหมือนเหมือนเพิ่งเคยกินนะคะทุกคน ของปีนี้เนาะเพิ่งเคยกิน ทุเรียนภูเขาไฟแรกของปีหกห้าอืมอืมเขาจะบอกว่าอะไรดี เนื้อคือละมุนมาก
สุดๆกรอบอะกรอบเลย
กรอบนอกนุ่มใน
ใช่
อืม
อืมชอบอืม
อร่อยไหม
เขาว่าเขาชอบกว่าหมอนทองอะ
เหรอ
สำหรับตัวตัวแดงนะ
คิดว่าไงบ้าง บอกท่านผู้ชมเลย
มันกลิ่นมันไม่ก็ไม่แรงอะ
อืมกลิ่นไม่แรง เออใช่ใช่
ใช่ กลิ่นไม่แรงแล้วแบบ
กลิ่นไม่แรงเท่าหมอนทองแล้วก็
ใช่
ไม่หวานไม่หวานมากไม่หวานมาก
ใช่ไม่หวานมากเกินไปอ่ะมันแบบสำหรับถ้าสำหรับเรานะสำหรับไอ้ตัวเราที่กินทุเรียนเราว่าเราชอบทุเรียนอยู่ศรีเกษมากกว่า
อืมอืม ภูเขาไฟ
อืมเพราะ
อืม อืม อร่อยอ่ะ
อืม
เอฟ ซี เพิ่นขอมาเนาะจ้ะจัดให้เลยเด้อจ้ะทุเรียนภูเขาไฟเนาะอืมอ๋อ เขาบอกว่าไก่ฉีกไก่ฉีกเป็นแบบนี้ไง
อืม
เม็ดนิดเดียวเองอะเม็ดเล็กมาก
เม็ดเล็ก
เอาใหญ่ๆเลยแตง
ใช่ใช่
อืม
มันกรอบอะกรอบมากดูดิ
อันนี้แบบกรอบนอกนุ่มใน
ใช่แค่เสียงก็รู้แล้ว มันเป็นเหมือนเหมือนเนื้อไก่ฉีกใช่
อืม มาแล้วจ้าแซ่บๆน้องกันจ้ะ อืม
อืมเหมือน
กินหลายบ่ได้ด้วยจ้ะร้อนใน ร้อนใน อากาศร้อนมากวันนี้ อืม อืม ชอบอ่ะ
อืม
อันนี้แบบว่า อันนี้เนื้อเขาจะแบบว่าเหมาะกับการกินเพียวๆเลยทุกคน กรอบนอกนุ่มใน แต่ถ้าจะกินกับข้าวเหนียว ต้อง ต้องสุกกว่านี้
สุกวันนี้ใช่
อืม อืม นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวแกะข้างในให้ดู
เหมือน
อือหือ
อืม
เนื้อ
กินก่อนแล้วกัน
บรรยากาศทุ่งนายามเย็น ฟินเนาะแตงเนาะ
ฟินแต่ก็วันนี้ก็จะร้อน
สมัยทำคลิปใหม่ๆเนาะ โอ้ยขนของนี่แบบ
เฮ้ย ทรมานมาก
ฝนตกด้วยเนาะ
อืม วิ่งเก็บของ
ฟ้าร้อง อืม ใครชอบ เอ่อ ทุเรียนพันธุ์อะไรแบบ หรือว่าแบบเนี้ยมีแนะนำเนาะ เม้นมาบอกเราทีเนาะ เพราะว่าหมวยก็ไม่ค่อยถนัดทุเรียนนะทุกคน กินได้อยู่จ้ะ แต่ว่ากินได้บ่หลาย ประมาณเม็ดสองเม็ดซ้ำนี่
อืม
เม็ดสองเม็ด อืม แต่ชอบความที่ว่าเขาไม่หวานมาก
ใช่ ถึงแมลงอร่อยอร่อย
เขามา เขามาออกกำลังกายบ่
อ่า
ส่วนเรามานั่งกิน
เปิดยังกินก่อน ให้เขาหิว
ซื้อมานี่ เกือบห้าโลด้วยจ้ะทุเรียน น่าจะอิ่มแล้วมั้งเพื่อน
อิ่มไม่ค่อยถนัดทุเรียนเท่าไหร่แต่กินได้
อือฮึใช่ใช่
ถ้าให้ชิมให้ลองรสชาติอะไรอย่างเงี้ย
เนาะกินแบบว่าพอหายอยาก
ได้ค่ะ ใช่กินพอหายอยากนี้ ไม่ อ่ะเรากินทุเรียนมันมันยังไงอ่ะเหมือนแตงก็กินได้นะแต่แบบ
กินได้ไม่เยอะเนาะ
กินได้ไม่เยอะกินได้แค่แบบสองเม็ดสามเม็ดอะมากสุดแต่แบบ ถ้ากินตลอดก็ ไม่ได้อะต้องถ้าเป็นตามฤดูกาลเงี้ยได้ได้
อือฮึ แต่ผลไม้ที่เขาชอบก็คือแบบพวก
เขาชอบมังคุด
มันกำลังจะพูด
อืม
กินได้เป็นสามสี่โลอ่ะมังคุด
มังคุดใช่มังคุดกินได้แบบกินได้คือกินยังไงก็ไม่เบื่อแล้วก็ไอ้นั้นอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะลองกอง
เอาเหรอ ชอบใช่ไหม
อืมชอบชอบอันนี้เอาละค่ะ
เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องหมวยก็พูดภาษาไทยผสมอีสานคือเก่าเนาะจ้ะ มันติดนะจ้ะกะ ถ้ามันแบบว่าผิดพลาดจังได๋ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจากคลิปนี้เนาะ เพราะว่าเพื่อนหมวยเขาบ่เว้าภาษาอีสานเนาะเขาพูดภาษาอีสานไม่เป็นเนาะแตงเนาะ
ใช่ ฟังฟังออกอยู่เป็นบางคำ
อือฮึ ค่ะหมวยก็พามาบรรยากาศทุ่งนายามเย็นเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนฟินมากตอนนี้คือข้าวกำลังเขียวเลยเนาะจ้ะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุเรียนภูเขาไฟเนาะจัดให้ตามคำขอเนาะจ้ะทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> แม่ค้าบอกเนาะค่ะ
<laughs>
อร่อยไหมแตง
อร่อย คือส่วนตัวคือชอบอะ
อืม
ชอบกว่าหมอนทองหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหนึ่งกลิ่น
กลิ่นใช่ไหม
กลิ่นไม่ค่อยมี แล้วก็เนื้อเนื้อเหมือนเนื้อไก่อ่ะ
อ่าฮะ
เออเหมือนเนื้อไก่อ่ะ
แต่ว่าเส้นเสี้ยนไม่ได้เยอะนะครีมเขาจะเหมือนครีมครีม
ใช่ใช่ใช่กิ ใช่ใช่แบบนั้นเลย
ส่วนตัวหมวยนะ แล้วก็อีกอย่างก็คือไม่หวานมากนะคะ
ใช่ ใช่ไม่หวานมาก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมวยกับแตงไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย